ที่เห็นอยู่ด้านหลังฮะยุคแสนสำราญนะบัญชาคามิน
ค่ะจากกิจกรรมนะคะของกลุ่มสีดาจะไม่ทนนะคะที่มีการไปเต้นไปรำกันเพื่อเรียกร้องนะคะทางพรรคก้าวไกลค่ะออกมารับหนังสือปรากฏว่านะคะการทำกิจกรรมวันนั้นยุคแสนสำราญตีความแบบนี้ บอกสีดาแล้วไงให้ไปลุยไฟที่อื่นที่เนี่ยพวกหืนมันเยอะ นี่แล้วดูค่ะสีดาก็รำไปแต่ว่าคนที่ถูกห้ามไว้นะตรงที่บอกว่าเป็นหน้าพรรคก้าวไกลนะดูแลบลิ้นน้ำลายหกน้ำลายไหลกันเป็นแถวเลยค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยมายั่วกันชัดๆเลยเนี่ยนะคะโอ้โห ดีนะสีดาทำกิจกรรมลุล่วงนะคะ <laughs> แต่ก็ไม่มีการออกมารับหนังสือใดๆจากตัวแทนพรรคก้าวไกลนะ
ดีแล้วที่ไม่ได้ไปที่ทำการพรรคที่บางกะปิ
ค่ะ
นะเพราะว่าเขาไปที่ตึกไทยซัมมิตไง
เจอแบบนี้นะ
อันนี้ยุคแสนสำราญการ์ตูน
ค่ะนี่วันกิจกรรมนะคะแล้วก็มีการ์ตูนออนไลน์ค่ะเป็นภาพ
นะ
AI นะคะจากพี่เด้ค่ะทำภาพสวยมากเลยนะคะตีความออกมาแบบนี้มีสามเหลี่ยมค่ะสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองอยู่นะคะแล้วก็ผู้ชาย3คนปิดตาปิดหูปิดปากไม่พูดถึงกรณีใดๆที่มีประเด็นเรื่องคุกคามทางเพศแล้วคนที่เป็นเหยื่อค่ะเป็นผู้หญิงนะคะนี่ค่ะ
ครับ คือ
ร้องไห้ถูกกระทำ
สัญลักษณ์สามเหลี่ยมเนี่ยมันแทงลงไปที่กลางหลังนะ ของผู้หญิงคนนี้นะ
ค่ะ
และในโลกออนไลน์ก็มีการทำภาพนี้ฮะ ก็เป็นภาพคุ้นๆนะ
ค่ะ
มั่วกับกามยุ่มย่ามกับเหล้าเบียร์เพลียกับม.112 ใครเห็นชอบมารวมกันแฮชแท็กคอนดอมส้ม อันนี้ต้องขออนุญาตเบลอ ส่วนเรื่องคดีนะคดีของคุณพิธาไปถึงไหนนโยบายแก้112
ค่ะ
ล่าสุดใน Manager ออนไลน์อัปเดต ศาลรัฐธรรมนูญนะได้มีการพิจารณา คดีนะเมื่อวานนี้นะฮะได้มีการพิจารณาแต่สุดท้ายแล้วยังไม่จบนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าได้เห็นว่ากรณีกกต.ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าความเป็นสสของพิธาสิ้นสุดลงกรณีถือครองหุ้นสื่อ
ค่ะ
กรณีนี้ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเมื่อ 19 กรกฎาคม 66 แล้วพิธายื่นขยายเวลาชี้แจงข้อกล่าวหา2 ครั้งครั้งละ30 วันศาลอนุญาต นะฮะ แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ดำเนินกระบวนการพิจารณามาแล้ว 11 ครั้ง เรียกให้บุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำความเห็นและส่งเอกสารหลักฐาน 12 รายศาลอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัย แต่เพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้รอคำชี้แจงและพยานหลักฐานจากบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งศาลเรียกไปก่อนหน้านี้ แล้วเรียกให้บุคคลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งคำชี้แจงและพยานหลักฐานเพิ่มเติมนัดพิจารณาต่อวันที่15พฤศจิกายน นะเพราะฉะนั้นรอก่อนนะรอวันที่15พฤศจิกายน
ค่ะ
นะอันนี้คือความคืบหน้าของคดีคุณพิธา
อืม
ส่วนเจ้าตัวล่าสุดนะเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาแล้วนะฮะ
ค่ะ
โบกมือบ๊ายบาย
อา
บรรดา FC ที่สหรัฐแล้วแต่นี่คือภาพเก็บตกฮะ
ค่ะ อา
จากเพจก้าวไกลทั้งใจ
อืม
อันนี้แอบถ่ายไหม
บอกแล้วว่าแพลนดิด
แอบถ่ายไหม แล้วก็นี่อีกภาพหนึ่งอันนี้ภาพบรรยากาศนะที่ FC นะบรรจงเลือกนำเสนอเลยนะ
ค่ะ
นี่เป็นภาพที่วอชิงตันดีซี
อืม ค่ะ
นะ จะสังเกตเห็นว่าบนฝาผนัง
อืม
ของสถานที่เนี่ย
อืม
มีภาพของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ
ค่ะ
ก็คือคนไทยที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย ส่วนใหญ่
อืม
ก็เป็นคนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นะฮะ นี่แต่ว่าไปจัดงานที่นี่
อืม
นะฮะแล้วก็นี่คือคลิป ส้มรักพ่อในวอชิงตันดีซี
นโยบายอะไรทำงานอย่างตรงไปตรงมาได้
นี่เห็นไหม
แต่คือทรัพยากรมนุษย์ครับที่ผมอยากได้ ทรัพยากรคนเก่งๆครับผมก็รักคุณครับ I love you back. I love you back too. ที่จะทำให้
แล้วดูบรรยากาศอีกที่หนึ่งฮะ
สามารถทำ
นี่ประมวลภาพบรรยากาศให้ดูนะฮะ นี่เข้าไปบรรยาย
ค่ะ
โอเคครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้คุยกับ asset ได้ ครับ ถ้าเกิดคุณทำให้ weakness ว่ากลายเป็น opportunity ได้ ที่นี่เด็กเด็ก
วิธาก็ไปพูดคุยหลายวงนะหลายที่แต่ละที่ก็จะเล่า
นี่ไปพบนักเรียนไทย ค่ะ
U B
เรื่องแนวทางการทำงานการเมืองนะ
อืม
มันก็คือ
เรื่องวิสัยทัศน์แสดงวิสัย
อันนั้น
นี่
ทัศน์
S
บางเรื่องก็วิพากษ์วิจารณ์กลับมาที่การเมืองในประเทศไทย
ค่ะ
นะเป็นทศวรรษที่สูญเปล่านะมันต้องพัฒนาอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
มติชนออนไลน์เนี่ยพาดหัว พิธาพบนักเรียน MIT ชาวไทยคนฟังล้นห้อง
อือฮึ
พร้อมโชว์ vision เศรษฐกิจ 3F
ค่ะ
เห็นไหม แล้วก็มีการพูดนะที่ DC ก็คือที่คาเนกี้นะซึ่งเป็นมูลนิธิเป็นกองทุน
ค่ะ
นะเนี่ย อันนี้เป็นบรรยากาศนะการพูด
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยมีคนฟังเนี่ยเห็นจำนวนคนฟังนะก็ไปนั่งฟังนะ
อืม
คุณพิธาก็ใช้การพูดที่นี่ โจมตีรัฐบาล
ค่ะ
นะ ว่าเนี่ยรัฐบาลหลังเลือกตั้งเนี่ยมันแค่มติคนชั้นบน 1% 10 ปีที่ผ่านมาเป็นทศวรรษที่สูญหาย
อา ค่ะ
เนี่ย แล้วก็คุณพิธาก็พูดถึงพื้นฐานประเทศไทยเนี่ยเป็น
Oh, thank you.
ใหญ่อันดับ2 ของอาเซียนด้านเศรษฐกิจ
Thank you, Thai.
แต่เติบโตต่ำที่สุด
Giving you some
นะเป็นอันดับ2เช่นกัน10 ปีที่ผ่านมาเป็นทศวรรษที่สูญหาย
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นการไปพูดที่นี่นะของคุณพิธา
ก็ไม่วายโจมตีนะคะ
ที่แกบอกว่าจะไปเดินสาย เขย่าการเมืองไทยไง
ค่ะ
นะ ก็วิธีการก็คือแบบนี้นะแต่จริงๆเนี่ยทีนี้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะ ที่คุณพิธาได้มีโอกาสไปเจอนายกของนิวซีแลนด์อดีตนายกนะก็คือจาซินดาอาร์เดน นี่ที่มีการโพสต์ภาพนี้ จริงๆเนี่ยถ้าคุณพิธาเรียนรู้จากความเป็นจริงนะ นายกท่านเนี้ยของทางนิวซีแลนด์เนี่ย
อืม
ตอนที่ได้เป็นนายก การเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ย พรรคแรงงานก็คือพรรคของนายกจาซินดาอาร์เดนเนี่ยไม่ได้อันดับหนึ่งนะ
อืม
ได้อันดับสองเป็นฝ่ายค้านเสียงมาอันดับสอง
ค่ะ
แล้วไปเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลก็มีพรรคกรีนแล้วก็พรรคเล็กของนิวซีแลนด์จับมือกัน ได้คะแนนเสียง63ที่นั่งจากทั้งหมด120ที่นั่งเป็นรัฐบาลผสม
อืม
คนนี้เขาก็เลยได้ขึ้นมาเป็นนายก
ค่ะ
คนที่ถ่ายรูปกับคุณพิธาเนี่ย
อืมผู้หญิงคนนี้นะ
เพราะฉะนั้นมันจะยากเกินความเข้าใจอะไร
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้อันดับหนึ่งพรรคที่ไม่ได้อันดับหนึ่งได้เป็นนายกรัฐมนตรี คุณพิธาควรจบหลักสูตรการเรียนประชาธิปไตย ตั้งแต่ตอนเจอกับท่านนายกคนนี้แล้ว
อืม
จะได้เลิกไป ปราศัยเขย่าการเมืองไทย
ค่ะ
ว่าบิดเบี้ยวอย่างนั้นบิดเบี้ยวอย่างนี้ ยอมรับว่าทำไมตนเองถึงไม่ได้เป็นนายกก็เพราะว่ารวมเสียงข้างมากไม่ได้
ค่ะ
และทำไมรวมเสียงข้างมากไม่ได้เพราะเงื่อนไขที่ตนเองตั้งเอง เท่านั้นเองฮะ แล้วที่คุณพิธาไปสอยเรื่อง ต้องแก้อย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ ว่าการบริหารธุรกิจเศรษฐกิจต่างๆนานาเหมือนเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ คำถามอย่างตรงไปตรงมาคำว่าประสบความสำเร็จของคุณพิธาคืออะไร ประสบความสำเร็จชีวิตส่วนตัวชีวิตการงานชีวิตการเมืองมีอะไรที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปการบริหารธุรกิจ แค่ search ข่าวเก่านะเข้าไปใน Google เนี่ย จากฐานข้อมูลที่ไม่ใช่อัลกอริทึมที่เราเลือกเองว่าชอบเนี่ย
อา อยากดูอะไร
เข้าไปค้นหาข้อมูลอย่างเช่นนี่สำนักข่าวอิสรา ประกาศศาลล้มละลายกลางบริษัทน้ำมันรำข้าวครอบครัวพิธาเคยยื่นขอฟื้นฟูกิจการจริง
อืม
อันนี้เราเอามาให้ดูแค่บางส่วนนะเพราะเราเคยนำเสนอไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็บริษัทสิงคโปร์ที่ก็มาถือหุ้นใหญ่ นะ
ของบริษัทน้ำมันรำข้าวอดีตธุรกิจพิธา
จัดตั้ง11วันแล้วก็เข้ามาถือหุ้นใหญ่
อืม
นะ เพราะฉะนั้นมันมีหลายเรื่องที่น่า คิดน่าพิจารณา
ค่ะ
แล้วบริษัทของคุณพิธาช่วงที่บริหารเนี่ย นะช่วงที่เป็น CEO เนี่ย ประสบความสำเร็จจริงเหรออันนี้คืองบกำไรขาดทุนนิฐานเศรษฐกิจทำกราฟิกไว้
ค่ะ
คือมีช่วงที่มีกำไรแล้วช่วงท้ายเริ่มขาดทุน
อืม
กลับไปขาดทุนอีกแล้ว
ค่ะ
นะ เนี่ย Thailand Vision สื่อเผยธุรกิจครอบครัวพิธาให้กู้ยืมระยะสั้น117ล้านแต่ไม่จ่ายคืนในช่วงที่พิธาเป็นผู้บริหารบริษัท
ค่ะ
นะแล้วรายละเอียดฮะ ปี 60 61 62เนี่ยตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์ แล้วช่วงไหนที่ให้กู้ยืมระยะสั้นมา นี่แต่ละปีจำแนกไปเลย
อา
แล้วช่วงนั้นเนี่ยคุณพิธาเป็นผู้บริหารอยู่
ค่ะ
คือมีการเอาเงินของบริษัทไปให้คนนอกกู้ยืม
อืม
แล้วจนปัจจุบันยังไม่ได้คืนเพราะอะไรผู้สอบบัญชีเนี่ยเขาไปตรวจสอบย้อนหลัง แล้วเป็นฝ่ายพบนะฮะ ผู้สอบบัญชีพบมือดีล้วงเงินบริษัทกงสีพิธากว่า100 ล้าน
โอ้โฮ
แล้วช่วงนั้นคุณพิธาเป็นผู้บริหารด้วย
ค่ะ
แล้วในที่สุดปลายทางของบริษัทก็คือยื่นขอฟื้นฟูกิจการ แล้วหลังจากนั้นก็ขอถอนเรื่องออกมา เพราะฉะนั้นถามว่าประสบความสำเร็จในการบริหารธุรกิจจริงเหรอ
อืม
แล้วส่วนเรื่องการเมืองที่ประสบความสำเร็จคืออะไร
ค่ะ
ก็คือกระแสที่ต่อเนื่องจากพรรคอนาคตใหม่ แล้ว เวลาจะทำจริงตรงปกหรือเปล่า
อืม
ก็ต้องกลับไปดูตอนที่คุณพิธาฟอร์มรัฐบาลอะไรที่เคยหาเสียงไว้ แล้วสิ่งที่จะทำตอนนั้นน่ะที่พูดอ่ะ ยอมรับไกลๆแล้วว่าไม่สามารถทำได้ตามที่หาเสียง
ค่ะ
จนกระทั่งพอไม่ได้เป็นนายกก็ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้
อืม
แล้วสิ่งสำคัญในพรรคก้าวไกลปัจจุบันนี้ก็คือ ถูกติดตามตรวจสอบเรื่องกรณีสสภายในพรรคมีปัญหาเยอะแยะเลย
ค่ะ
สสมีคดีต่างๆนานาที่เริ่มผุดออกมา แล้วก็เมื่อวานนี้ฮะกรณีสสคุกคามทางเพศ ที่รัฐสภาสสก้าวไกลประชุมเครียดนะ ตั้งแต่ 17 นาฬิกานะยาวนานหลายชั่วโมงนะประมาณสัก5 ชั่วโมงกว่าๆ แล้วหลังจากนั้น คุณชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ออกมาเปิดเผยถึงมติของที่ประชุมร่วม
เรียน
สสกับกรรมการบริหารพรรค
สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
เห็นว่าทั้งสองกรณีคือกรณีสสวุฒิพงศ์ ทองเหลาสสปราจีน
ได้
แล้วสสจอมทองบางขุนเทียนท่าข้าม
กรรมการบริหารพรรค
ไชยามพวาน มั่นเพียรจิต
สสของพรรคก้าว
นะ สองกรณีมีความผิดจริง
พิจารณา
นะแต่
นะครับ กรณีที่
การลงโทษบทลงโทษเนี่ย
มีการ
ต่างกันออกไป
เรียน
ไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลฮะ
ได้กระทำการคุกคามก็เนื่องจากว่า ทางคณะกรรมการวินัยของพรรค นะครับได้ พิจารณาทั้งสองกรณีเนี่ย เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็มีความเห็นว่าทั้งสองกรณีนี้เนี่ยสสที่ ได้รับถูกร้องเรียนเนี่ยมีพฤติการนะครับที่มีการคุกคามทางเพศจริงนะครับแล้วก็ได้ส่งนะครับความเห็น แล้วก็มติของกรรมการวินัยไปยังที่คณะกรรมการบริหารพรรคนะครับแล้วก็คณะกรรมการบริหารพรรคผลการลงมตินะครับ ของที่ประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคก็ออกมานะครับว่าในกรณีของคุณวุฒิพงศ์ทองเหลานะครับให้ขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล นะครับ กรณีก็คือกรณีคุณไชยามพวานนะครับ ต้องบอกว่าเสียงส่วนใหญ่
คือกรณีของคุณวุฒิพงศ์นะ ขับออกจากพรรคก้าวไกลด้วยมติ120เสียง ส่วนนายไชยามพวานเสียงส่วนใหญ่เห็นควร ให้ขับเนี่ยนะจากสมาชิกพรรค106แต่เนื่องจากว่าเสียง106เนี่ยมันไม่ถึง3ใน4คือไม่ถึง
ค่ะ
116ของจำนวนกรรมการบริหารพรรคและสสที่มีอยู่
และที่
เท่ากับว่าไม่สามารถที่จะมีมติขับนายไชยามพวานออกจากพรรคได้
สองและกำ ว่า
แล้วที่ประชุมเนี่ยเห็นว่าควรจะตัดสิทธิ์พึงมีทั้งหมด
จริง ขัดต่อ
แล้วคาดโทษไปตลอดสมัยประชุม
ครับ
หากมีพฤติกรรมใดๆที่เข้าข่ายคุกคามทางเพศอีก
มีมาตรการการลงโทษ
จะต้องขับให้พ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค
ระดับสูงสุดคือให้พ้นจาก
นะ นี่คือกรณีของคุณไชยามพวาน
อืม
มาก็คืออย่างที่ว่า
เสียงข้างมากเนี่ยบอกว่า
แล้วก็คาดโทษนะ
ขับ
ค่ะ
ครับ
แต่เสียงข้างมากดังกล่าวมันไม่ถึง3ใน 4 ก็เลย
มีการ
มีมติก็คือ
แม้จะ
ตัดสิทธิ์พึงมีทั้งหมดแล้วคาดโทษไปก่อน
มี ก้าวไกลอยู่แต่
อืม
ยังไม่ขับ
จำเป็นต้องออก
ค่ะ
นะ
มายอมรับ
แล้วถ้าเห็นว่านายไชยามพวาน
แล้วก็เยียวยาผู้เสีย
นะ ไม่ยอมออกมายอมรับความผิดแล้วขอโทษต่อสังคม
ต่างที่
ขอโทษต่อผู้เสียหาย
ระหว่างสอง
รวมไปถึงชดเชยต่อผู้เสียหายนะ
กรณีนะครับที่
ถ้าไม่ทำเช่นนั้นกรรมการบริหารพรรคและสสจะร่วมกันอีกครั้งเพื่อมีมติต่อไป
มีการ
อืม
นะ
อำนาจ
ทีนี้นักข่าวก็เลยถาม
ตำแหน่ง
เอ๊ะคนหนึ่งขับออกจากพรรคอีกคนหนึ่งไม่ขับออกเนี่ย
การเป็นว่า
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
พรรคมา
ไปฟังเพิ่มเติมจากหัวหน้าพรรค
เมื่อเป็นสสแล้ว ต้องยืนบนหลักอย่างนี้ก่อนนะครับทั้งกรรมการวินัยของพรรคทั้งกรรมการบริหารพรรคและที่ประชุมร่วมระหว่างสสและกรรมการบริหารพรรคเห็นตรงกันว่า มีพฤติการคุกคามทางเพศจริงและขัดต่อวินัยพรรคขั้นร้ายแรงนะครับ เพียงแต่ว่าขั้นร้ายแรงเนี่ยจะมีมาตรการในการลงโทษหลายระดับนะครับระดับสูงสุดคือให้พ้นจากสมาชิกพรรคนะครับรองลงมาก็คืออย่างที่ว่าก็คือตัดสิทธิ์ที่พึงมีทั้งหมดแล้วก็คาดโทษนะครับ แล้วก็ในกรณีนี้เนี่ย มีการเห็นว่า คุณไชยามพวานแม้จะยัง มีเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลอยู่แต่จำเป็นต้องออกมายอมรับผิดและขอโทษนะครับแล้วก็เยียวยาผู้เสียหายนะครับ ความต่างที่ ก็ที่มติที่ประชุมวันนี้เป็นแบบนั้นนะครับถ้าคุณไชยามพวานยังยืนยันว่าตัวเองไม่ได้กระทำผิดเลยนะครับแล้วก็ไม่ขอโทษไม่พร้อมที่จะเยียวยาใดๆกับผู้เสียหาย อันนี้ก็คงต้อง มีการนัดประชุมใหม่นะครับเพื่อมีมตินะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ต้อง เรื่องนี้ก็ต้องเรียนว่านี่เป็นตัวอย่างของความ แม้จะรู้หลักการนะครับว่าเราไม่ควรจะไปคุกคามทางเพศหรือละเมิดทางเพศใคร แต่ มันมีข้อเท็จจริงที่ทำให้ ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นโดยความยินยอมพร้อมใจ นะครับแต่ว่าทางกรรมการบริหารพรรคเนี่ยเห็นว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับต้องเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่าง บุคคลที่มีอำนาจไม่เท่าเทียมกัน
นี่คือกรณีของคุณไชยามพวานนะสรุปก็คือยังไม่ขับออก
อืม
แต่ไม่ให้ดำรงตำแหน่งต่างๆ
แล้วก็คาดโทษไว้
สิทธิ์ต่างๆแล้วก็คาดโทษเอาไว้
ค่ะ
นะแล้วสำคัญก็คือต้องออกมาขอโทษสังคมขอโทษเหยื่อรวมไปถึงเยียวยา
ค่ะ
ถ้าไม่ทำพรรคจะประชุมอีกครั้งหนึ่งประชุมระหว่างกรรมการบริหารกับสสแล้วมีมติอีกครั้งหนึ่งว่าขับหรือเปล่า
ค่ะ
มติเนี่ยตอนแรกเนี่ยเสียงข้างมากให้ขับ
อืม
แต่มันไม่ถึง3 ใน 4อันนี้คือคำอธิบายแต่ตอนหลังที่คุณชัยธวัชพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนก้ำกึ่งกึ่ง
ค่ะ อืม
ที่บอกว่าเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงที่ทำให้เข้าใจว่าสมยอม แต่คุณฟันธงสิว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรค
อืมื
อคุกคามแล้วเนี่ยคุณฟันธงไปแล้วนี่
ค่ะ
ยังอุตส่าห์มาม้วนกลับมาแบบนี้อีกนะ มันยิ่งทำให้เห็นว่า รู้สึกว่า ใจดีหรือรู้สึกว่า ไม่เด็ดขาดกับกรณีของคุณไชยามพวานหรือไม่ นักข่าวก็เลยถามนะฮะว่า ใช้เวลาในการตรวจสอบเนี่ยมันล่าช้าเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วมีมติแบบนี้ออกมาไปฟังว่าหัวหน้าพรรคว่ายังไงตอนท้าย
ก็ยืนยันนะครับว่าแน่นอนอาจจะดูในบางกรณีอาจจะช้าดูช้าใช้เวลานานแต่ก็เป็นความจำเป็นจริงๆนะครับที่บางทีกระบวนการสอบข้อเท็จจริงเนี่ย มีความซับซ้อนและต้องฟังอย่างรอบด้านบางครั้งไม่ใช่ข้อมูลข้อเท็จจริงจาก ผู้ร้องหรือผู้เสียหายอย่างเดียวนะครับก็ต้องให้โอกาสผู้ที่ถูกกล่าวหานะครับได้โต้แย้งอย่างเต็มที่และบางทีก็เมื่อได้ข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายไปหนึ่งรอบแล้วเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอยังต้องมีพยานหรือข้อเท็จจริงเพิ่มเติมจากทุกฝ่ายนะครับ อย่างกรณีปราจีนบุรีเนี่ยนะครับ สุดท้ายนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ข้อมูลเพิ่มเติม เมื่อมีข้อเท็จจริงที่ยังไม่เป็นที่ยุติเนี่ยนะครับแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมจากผู้เสียหายเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากต่อการตัดสินใจทั้งกรรมการวินัยและกรรมการบริหารพรรคและมีผลต่อมติในที่ประชุมในวันนี้เป็นอย่างมากนะครับ
นี่คำอธิบายนะว่าทำไมถึงช้า
ค่ะ
สรุปกรณีของคุณวุฒิพงศ์เมื่อสักครู่นี้สสเขตปราจีนนะ คุณชัยธวัฒน์นี่บอกว่า กรณีของคุณวุฒิพงศ์เนี่ยเห็นตรงกันเกือบหมดเลย
ค่ะ
ว่ามีการใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่บทบาทตั้งแต่เป็นว่าที่ผู้สมัครจนถึงเป็นสส แล้วเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบในการคุกคามทางเพศ
อืม
แล้วพยายามจะใช้อำนาจของตนเองในการปกปิดความผิด นี่คุณชัยธวัฒน์พูดวันนี้นะ
ค่ะ
ว่าเคสของคุณวุฒิพงศ์ พี่แจ้เนี่ย
อ่า
ที่สุดของแจ้เนี่ย
ค่ะ
นะ ว่าเนี่ยมีพฤติการแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยขับออกจากพรรคเลย
ค่ะ
ส่วนกรณีของคุณไชยามพวาน นะที่คุณชัยธวัชบอกเมื่อสักครู่นี้ มันมีข้อเท็จจริงบางอย่างทำให้
มติ
รู้สึกว่า
เป็นการสมยอม
เป็นการสมยอมแต่สุดท้ายก็เห็นว่าคุกคามทางเพศ
อืม
นะ เอาสรุปแล้วเนี่ยคุกคามหรือไม่คุกคามมันมีเท่านั้นน่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนกับว่าตัดสินใจแบบนี้เพราะถูกสังคมกดดันหรือคณะกรรมการน่ะ คือความจริงมันคือความจริงถ้าคุณไชยามพวานไม่ผิดคุณก็ต้องกล้าบอกว่าไม่ผิด
ใช่
ถูกไหมครับแต่นี่มีมตินะว่าคุกคามนะ
เหมือนผิดนะแต่
แต่ยังอุตส่าห์มาบอกว่าเนี่ยมันมีอะไรบางอย่าง
ความสมยอม
ยังแบบนี้อยู่อ่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งมติก็เลยออกมาในลักษณะว่า ยังไม่ขับออก
ตัดสิทธิ์เฉยๆค่ะ
แต่ต้องให้เจ้าตัวออกมาขอโทษ ซึ่งเมื่อวานนี้ก่อนที่พรรคจะแถลงเนี่ยเจ้าตัวออกมาขอโทษแล้วไง
อืม
มันเลยรับกันไงว่าอ้าวก็เท่ากับนี้ขอโทษแล้วจบหรือยังเนี่ย
เออ
ถ้าแบบนี้ก็ยังอยู่ที่พรรคต่อได้เนี่ยโค้งเลยเมื่อวานนี้โค้งต่ำด้วย
ค่ะ ใช่ก็ยังอยู่ที่พรรคค่ะเหมือนเดิมนะคะ
นะ ปรากฏว่าล่าสุดในแฟนเพจนี่เนี่ยที่เจ้าตัวแถลง
ค่ะ
แล้วบางช่วงบางตอนเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าเนี่ย โค้ง
โค้ง
นะ โค้งขอโทษ
ค่ะ
นะโค้งแบบว่าระดับเข็มขัดเลยนะ
เออ
แล้วก็หลังจากนี้พรรคตัดสินอย่างไรว่าไปตามนั้นถ้าถูกขับออกนะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ถูกขับออกเห็นไหม
ค่ะ
รู้ก่อนหรือเปล่าไม่ทราบ นะแต่เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร วันนี้แอดมินโพสต์เมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากเห็นบทสรุปนะที่หัวหน้าพรรคให้สัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะทุกคนคะหนูไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะแล้วก็แฮชแท็กสสก้าวไกลคุกคามทางเพศค่ะแล้วก็มีเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะคะบอกว่าหนูรอฟังผลจนหลับผลแบบนี้พรุ่งนี้ต้องเคลื่อนไหวต่อแล้วค่ะ นี่แล้วก็มีบอกว่าเปิดเผยรายชื่อคนโหวตด้วยค่ะพรรคก้าวไกลที่บอกว่าโหวตให้ขับนั่นนะคะมีใครบ้าง
ควรจะโปร่งใสนะ
ต้องเปิดเผยค่ะ
เพราะว่าพรรคนี้เรียกร้องความโปร่งใสนะ
ใช่แล้วก็ให้เห็นภาพชัดๆว่าผลชี้แจงนี้ออกมายังไงนะคะนี่ค่ะก็คือสสวุฒิพงศ์นะคะสสปราจีนบุรีขับออกจากพรรคส่วนไชยามพวานสสกทมค่ะคาดโทษตัดสิทธิที่พึงมีในฐานะสมาชิกพรรคค่ะ
อันนี้คือบทสรุปใช่ไหม
ค่ะ
ก็รอดูว่าหลังจากนี้สสไชยามพวานเนี่ยจะออกมา เยียวยาเหยื่อยังไง
อืม
จะออกมาขอโทษเหยื่อขอโทษสังคมยังไง
ค่ะ
แล้วพรรคเนี่ยโอเคยังแบบนี้ถ้าพรรคโอเคก็ไม่มีมติอะไรเพิ่ม
แล้ว เหยื่อล่ะโอเคไหม
นี่แหละคำถามสำคัญ
ค่ะ
เหยื่อเนี่ยพรรคต้องมองเห็นเหยื่อเป็นเหยื่อ
อืม
ไม่ใช่มองเห็นเหยื่อเป็นคนจ้องเล่นงานพรรค
ค่ะ
พรรคเองเนี่ยต้องไปโอบอุ้มสนับสนุนเหยื่อ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงพฤติกรรมทีนี้เอาต่อไปนี้เป็นความเห็นผมนะ ทั้งสสไชยามพวานและสสวุฒิพงษ์เนี่ย เมื่อพรรคมีมติ ชัดเจน
ค่ะ
ว่าเข้าข่ายคุกคามทางเพศ พรรคก้าวไกลมีมติเองนะ
ค่ะ
แม้ว่ามติของไชยามพวานจะไม่เกินไม่ถึง3 ใน 4แต่เกินกึ่งหนึ่ง
ค่ะ
สิ่งสำคัญหลังจากนี้คือพรรคเนี่ยควรจะสนับสนุนกระบวนการยุติธรรมและกระบวนการตรวจสอบขององค์กรอิสระ ตรวจสอบเรื่อง เข้าข่าย ละเมิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่าแบบนี้ ถ้าเข้าข่ายพรรคเองเนี่ยต้องสรุปส่งรายงานต้องไปเป็นพยาน ในการดำเนินการกับสสที่ถูกขับออกจากพรรค คือต่อให้ไปสังกัดพรรคใหม่แต่พฤติกรรมเนี้ย ควรจะเป็นสสต่อหรือเปล่า ถ้าเอาจริงมันต้องอย่างนี้
ต้องเรียกร้องถึงขนาดนั้นเลยนะต้องทำขนาดนั้น
รวมไปถึงไปช่วยเหยื่อในการดำเนินคดีถ้าเหยื่อติดใจดำเนินคดีอาญาพรรคต้องไปช่วยเพราะพรรคพบแล้วว่าเขาคุกคามนี่
ค่ะ
คุณต้องไปช่วยเหยื่อคุณต้องเห็นเหยื่อเป็นเหยื่อไม่ใช่เห็นเหยื่อเป็นศัตรูทางการเมือง แต่นี่คือสิ่งที่ยังไม่เห็น
ค่ะ
จากพรรคก้าวไกลวันนี้
แล้วอย่างหนึ่งที่ขับออกจากพรรคน่ะพี่แจ้แน่นอน สังกัดพรรคใหม่
รอรับได้เลย
ฟ้องเดียวกัน
เดี๋ยวไปอยู่กับคุณปฏิพัฒน์ดูท่าทางนะ ที่สุดของแจ้
แล้วพฤติกรรมจะเปลี่ยนไหมอ่ะ
อันนี้ตอบแทนไม่ได้ อันนี้คือพรรคก้าวไกลนะโอ้โหดึกเลยนะเมื่อคืนนี้
ใช่
นักข่าวนี่รอกันผมก็รอในรายการข่าวเป็นข่าวนะแต่กว่าจะจบก็ดึกเลย
ค่ะ โหดึงเชงไว้นานเลยอ่ะ
แล้วก็ยังไม่จบฮะต้องตามต่อ
ค่ะ